ดีมาก มีของของโปรดให้นารินด้วย ดีมากทหาร แม่
ยังไม่รื้อจะทำกันบ้านเหรอถึงรื้ออ่ะ อ่าถ้ายังไม่ทำกันบ้านก็ยังไม่ต้องมารื้อตรงนี้ ถ้าจะเล่นก็ไปเล่นให้เล่นอีกยี่สิบนาที
เอามาเล่นตรง สติกเกอร์ของมะนาว
อ่า
เชอโนโนโนเดฉันละ
อืมร้องเพลงกับน้อง
นั่นนั่นนั่น
ซาดกะดะดา
รักเพลง
อินอะไร
แม่ดูนี่นะแม่
ยะ ทำงานห้าแผ่นนะ
ทำงานค่ะ
ไปกินน้ำก่อนตอนเนี้ยมันเที่ยงแล้วยังไม่หมดขวดนลิน
เออ เว ลารวมเนื้อชาติไทย
เงือบประชา ไทย
เป็นพระชาติรัก ใจใจ ช่วย ไม่ได้ปฏิ
มันตุก
อิงอ๋อถามนี้อิงคิดถึงเพื่อนชื่ออะไร
แม่ดูรอกันนะ หนูว่า
เอง หนูว่าเถาเถา
อะ
อลินเหรอ
หนูคิดว่าหนูรักอาลินมาก
เถาเถา
เหรอแล้วจะได้อยู่ห้องเดียวกับเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ
ออลินอิงแลนด์คิดถึงเถา
ให้ให้น้องพูดเอง
เองคิดถึงใครที่โรงเรียน คิดถึงใครที่โรงเรียน
ขอ ขอถาม
เถาเอาเถาเถาเอาเถาเถา
คิดถึง
คิดถึงคิดถึง
เถา
ลืมชื่อหมดทุกคนเลยจำชื่อได้คนเดียว
คิดถึงอาลิน
อลินเหรอ
ไม่ได้
ออลินโกหก
เอ้ยทำไมโกหกนะ
ไม่ได้
เขาอลินเหรอ
หนูไม่ได้โกหกจริงๆหนูรักอาลินมาก
<laughs>
น้องอิงคนรัก
ในที่หนูรักอาลิน อาลินมีของ
แล้วไม่รักตาจ๋าเหรอ
อิงถ้าหัวปอกโดนนะ
เวลาไปบ้านจะจ๋ารักจะจ๋า
ฮะ
อืม
เวลาอยู่โรงเรียนรักอาลิน
แล้วเวลา